นี่แกมาบ้านฉันจริงๆเหรอเนี่ย กล้าดียังไงย่างก้าวเข้ามาบ้านของฉัน บอกมาสิ ว่ากล้าดียังไง ไม่มีใครอยู่บ้าน เปิดประตูเข้ามาได้ยังไงไปเอากุญแจมาจากไหนไปเอากุญแจมาจากไหน
แม่คือมานาฟเขา โทรหาหนู
อย่ามาโกหกเลย อย่ามาโกหก แกจะไล่ตามมานะไปทำไม ครอบครัวของแกน่ะกล่าวหาเขาทำอะไรร้ายๆดูถูกเขาว่าร้ายเขา เธอรู้ล่ะสิ ว่าไม่มีใครอยู่ที่บ้านฮะเลยจะมาขโมยของใช่ไหมล่ะ เราคืนเครื่องประดับไปหมดแล้ว นี่จะกลับมาขโมยเครื่องประดับฉันสินะ ดีเลยฉันเข้าใจแล้วแกหลอกล่อผู้ชายใช่ไหมล่ะ
แม่
ตอนนี้ก็เริ่มขโมยของดีนี้พัฒนาฝีมือตัวเอง
แม่นี่ แม่พูดอะไรอ่ะ
ฉันพูดอะไรงั้นเหรอ ฉันพูดอะไรอย่างนั้นเหรอถ้าเธอไม่คิดจะมาทำอะไรร้ายๆเธอแอบเข้าบ้านฉันทำไม
แม่ มานาฟเขาโทรหาหนู
อย่ามาพูดอะไรซ้ำๆซากๆนี่ไล่ตามลูกฉันทำไมล่ะ ฉันจะไม่ทนหรอกนะฉันบอกเอาไว้เลย ฉันบอกให้เธอเซ็นใบหย่านี่ ฉันบอกแล้วไม่ใช่หรือไงฮะแล้วทำไมไม่เซ็น นี่พยายามจะใช้มานะเป็นเครื่องมือสินะ ฉันรู้ทันแกแน่นอนเลย นี่ อย่ามามองหน้าฉันแบบนี้ ฉันจะควักตาเธอออก มองให้ดีเถอะ วันนี้ฉันจะแสดงความโกรธฉัน จะต้องบอกกี่ครั้งว่าอย่าเข้ามาบ้านฉัน
แม่
เธอมาที่นี่ทำไม
แม่
ฉันไม่ต้องการผู้หญิงเลวๆแบบเธอ
แม่พอแล้ว แม่พูดแบบนี้กับหนูได้ยังไง
ทำไมล่ะ พ่อแกจ่ายภาษีหรือไง ฉันจะพูดแบบที่แกต้องการยังไงล่ะจำไว้ด้วย จำใส่กะลาหัวเอาไว้ห้ามเข้ามาบ้านฉันอีกโอเคไหม ฉันไม่ต้องการผู้หญิงที่ไร้ประโยชน์แบบแกออกไปซะออกไปเลย ออกไปสิ
โทษนะ
ฮะ
มานาฟเดชมุกอยู่ที่ไหนกันล่ะ
มานาฟตรงนั้นนะฮะ
อืม
มาเน่ ออกไป ไปจากที่นี่ซะ ถ้าฉันเห็นแกอยู่แถวนี้อีกฉันจะหักขาหักแขนให้ตายไปเลยคิดว่าบ้านฉันเป็นบ้านสงเคราะห์หรือไง ที่จะเดินเข้ามาตอนไหนก็ได้ฉันเรียกแกมาเหรอฉันเชิญแกมาตอนไหนห้ามมาแถวนี้อีกนะมาเน่ ดีเลยเอาแฟนมาด้วยนี่นะเห็นไหม ทุกคนดูนะ เห็นผู้หญิงคนนี้ไหมมันแต่งงานกับลูกชายฉันหลังจากนั้นก็กลับบ้านแม่
ยังไงเนี่ย โอ้จริงเหรอ
แล้วยังมาหาลูกฉันพร้อมกับแฟนมันอีก
โอ้ตาย
ฉันบอกแล้วไง
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ว่าพวกแกน่ะหาว่าลูกชายฉันผิดพวกนั้นว่าลูกฉันเลวแล้วบอกมาสิเห็นแบบนี้เนี่ยดูสิ ตาสว่างหรือยังใครกันแน่ที่เลวลองดูสิ
จริงๆด้วย
มานาฟของฉันหรือยายเด็กนี่ ดูมันให้เต็มเต็มตาเลย
พอแล้ว พูดไร้สาระมากเกินไปแล้ว ผมบอกเลยนะว่าคนเรามีขีดจำกัด แล้ววันนี้คุณข้ามเส้นทุกเส้น วันก่อนคุณไปที่สำนักงานผมไปสร้างเหตุการณ์แต่ผมเนี่ยไม่พูดอะไรผมรู้สึกสมเพชไง แต่วันนี้กลางถนนแบบนี้คุณสร้างเหตุการณ์วุ่นวายอีกแล้วนะคุณควรจะละอายใจ
ฉัน ไม่รู้จักความละอายใจโว้ย ฉันไม่มีความละอายเหลืออยู่แล้ว แกมีวัฒนธรรมมีมารยาทแต่กลับตามเมียชาวบ้านอย่างนั้นเหรอไม่ละอายบ้างหรือไง ฮะแล้วแกน่ะแกเป็นอะไรกับอาชนาบอกมาสิบอกมา
เธอเป็น ช่างมันเถอะนะคุณไม่เข้าใจหรอกว่าเรามีความสัมพันธ์กันยังไง ผู้คนอย่างคุณที่คิดอะไรต่ำๆเนี่ยก็จะมองคนอื่นด้วยมุมต่ำๆตลอดแหละ คุณไม่มีทางเข้าใจว่าชายกับหญิงสามารถมีความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ไม่เกินเลยได้ และผมมาที่นี่เพราะว่าผมเนี่ย ผมรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นพวกจิตใจที่สกปรกและก็ไม่ปกติ ผมรู้ด้วยว่าคุณจะทำอะไรร้ายๆกับอาชนาไม่ใช่แค่นั้นนะผมได้เห็นกับตา ผมได้เห็นกับตามาหมดแล้วเลยมาช่วยอาชนา และจำเอาไว้เลยนะผมจะอยู่ข้างอาชนาและปกป้องเธอตลอดไป
คุณต้องการแบบนี้ใช่ไหม คุณถึงไม่ตอบคำถามฉันที่โรงรถนั่น คุณวางแผน ให้ฉันมาที่บ้านของคุณ แล้วทิ้งให้ฉัน อยู่ที่นี่คนเดียว แม่คุณจะได้มาด่าฉันต่อว่าฉัน และเพราะว่าฉันหูเสียฉันจะได้ยอมเซ็นใบหย่าใช่ไหม ทำไมล่ะฉันพูดผิดเหรอ มานาฟถ้าคุณไม่อยากตอบคำถามฉัน ฉันถามหน่อยสิทำไมต้องทำอะไรให้มันยุ่งยาก คุณน่าจะบอกฉันตั้งแต่แรกว่าอาชนาผมจะไม่ตอบคำถามของคุณ คุณจะต้องเซ็นใบหย่าซะ แบบนั้น ฉันจะได้เซ็น แล้วก็ให้มันจบไป อย่างน้อยฉันจะได้ไม่ต้องมาที่นี่ด้วยความหวังลมๆแล้งๆ มานาฟทำไมต้องทำร้ายฉันขนาดนี้
มันก็จริงที่ผมมาสาย แต่ผมก็มีเหตุผลนะ
ไม่ต้องพูดละ ฉันไม่อยากได้ยินข้ออ้างอะไรทั้งนั้น ในชีวิตคุณมีอะไรที่สำคัญบ้างมากกว่าที่จะมาเจอฉันแล้วคุย และฉันเข้าใจดี
แล้วคุณล่ะ การแต่งงานของเรา ความสัมพันธ์ของเราและอาชนา ก็ไม่สำคัญสำหรับคุณเหมือนกันนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ คุณคงจะไม่มาที่นี่กับแฟนคุณหรอกนะ มันชัดเจนแล้วว่า คุณเสแสร้งแกล้งมาที่นี่ คุณมีความตั้งใจแล้วว่าคุณอยากจะหย่ากับผม
นี่คุณสงสัยฉันงั้นเหรอ ฉันไม่เคยสงสัยอะไรในตัวคุณมานะ ถ้าคุณพูดอย่างอื่น ฉันก็คงจะทนได้แต่วันนี้การพูดแบบนั้น คุณได้พิสูจน์แล้วว่าความสัมพันธ์ของเรามาถึงจุดจบ มานะความศรัทธาความเชื่อ เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์แต่ถ้าเราหมดศรัทธา หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเราจะไม่เหลืออะไร และวันนี้คุณได้เสียความเชื่อใจในตัวฉันแล้ว ฉันถามหน่อยสิ ความสัมพันธ์ของเราจะมีอะไรเหลือ มานาบฉันไม่รู้นะว่าคุณมองฉันยังไงแต่ฉันรู้ว่าจนวันนี้ ฉันซื่อสัตย์ต่อความสัมพันธ์ของเรามาก คุณเริ่มความสัมพันธ์นี้ แล้ววันนี้คุณจะเป็นคนเลือกจะจบมัน ตอนนั้นฉันสนับสนุนคุณ ตอนนี้ ฉันก็จะยอมทำตามเหมือนกัน คุณอยากจะจบความสัมพันธ์นี้ใช่ไหม ได้ฉันจะจบให้เอง ชีวิตคู่ของเรา มันเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดมันเป็นความสัมพันธ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก มันทำให้คนแปลกหน้าสองคนมาอยู่ด้วยกัน มันทำให้คนสองคนผูกพันกันไปอีก7 ชาติ มนุษย์รวมไปถึงพระเจ้า เชื่อในการแต่งงานและฉันได้วาดฝันไว้หลายอย่างกับความสัมพันธ์ของเรา แต่ว่าคุณทำลายความหวัง ของฉันไปหมดแล้ว คุณได้สร้างมลทินให้กับความสัมพันธ์ของเราคุณทำมันแล้ว และมันทำให้รากฐานของความเชื่อของเราพังลงฉันไม่ได้ประเสริฐเหมือนนางสีดา แต่วันนี้ ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดของท่านได้ พระรามได้ยอมรับในตัวนางสีดา หลังจากการทดสอบครั้งแรก แต่ถึงแม้ฉันจะทดสอบอะไรหลายอย่าง คุณก็กลับมาสงสัยในตัวฉัน ไม่เลยมานาบ คุณไม่มีทางเข้าใจว่าฉันเจ็บขนาดไหนจากการที่คุณพูดแบบนั้น คุณได้พรากความสงบในใจฉัน ฉันมาที่นี่ ก็เพื่อจะมาสานต่อ ชีวิตแต่งงาน และความสัมพันธ์ของเราแต่หลังจากนี้ ฉันรู้ว่า ฉันอาจจะยอมรับครอบครัวคุณได้แต่บ้านนี้ และครอบครัวคุณไม่มีทางยอมรับ ฉันไม่มีญาติที่นี่ และที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ของฉัน มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ เพราะว่าคน คนเดียวในบ้านหลังนี้ที่ทำให้ฉันเห็นค่า ไม่ได้เป็นของฉันอีกต่อไปแล้ว ฉันคิดเสมอ ว่าไม่ว่าใครจะเข้าใจมานาฟหรือเปล่า แต่ฉันก็เข้าใจ ในตัวเธอเสมอเลยนะ เพราะว่ามานาฟที่ฉันรู้จัก เขาไม่มีทางทำอะไรผิด แต่นี่ไม่ใช่เลย ความคิด ของฉันมันเข้าใจผิดชัดๆ ฉันอยากจะรักษาความสัมพันธ์ของเรา ไม่ให้มันพังทลายลงไป แต่หายนะครั้งนี้มันรุนแรงจนทุกอย่างพังลง มานาบรู้ไหมว่าทุกๆครั้งที่ฉันออกจากประตูนั้น ฉันก็ขอพรพระเจ้าว่าขอให้ฉันได้อยู่ในบ้านจนวันตายแต่วันนี้ พระเจ้าได้ฟังคำขอของฉันแล้ว วันนี้อาชนาจะออกจากบ้านนี้ แต่วิญญาณของฉัน ก็คงจะไม่เป็นของฉันอีกต่อไปแล้ว เอานี่ไปซะ
อาชู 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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีอะไรก็พูดหน่อยสิ
เธอ
อาชูไปแล้ว อะไรนะ ลูกบอกให้แม่ฟังหน่อยได้ไหม
คือ อาชนาเซ็น เอกสารหย่าแล้วครับ
ฮะ แต่เธอ ไม่เห็นเล่าอะไรให้เราฟังเลย เธอไปจากที่นี่เมื่อเช้าพร้อมกับเอกสารหย่า หลังจากนั้นเราก็คิดว่าเธอไปที่สำนักงาน เธอไม่ได้โทรมาหรือว่าอะไรเลย แล้วเธอเซ็นเอกสารหย่าที่ไหนเมื่อไหร่กัน
ที่จริงแล้วเนี่ยเธอไปบ้านมานาฟมาครับ มานาฟอาจจะเรียกเธอไป
เออ เออใช่แม่ คือว่ามานาฟน่ะนะโทรให้อาชูไปที่บ้านของเขาน่ะ หนูน่ะรู้ เมื่อตอนบ่ายนี้เอง คือตอนที่หนูรู้น่ะหนูห่วงมากเลยนะ หนูไม่อยากให้อาชูไปบ้านนั้นคนเดียวนะ เพราะว่าหนูอ่ะไม่เชื่อใจคนพวกนั้นนะ หนูเลยโทรหาวินทแต่หนูติดต่อวินทไม่ได้เลย หนูเลยไม่ติดต่อเขา หนูไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ หนูก็เลยขอให้สาธิต ขอให้สาธิตไปที่นั่นกับอาชูนะคะ หนูไม่อยากจะให้เกิดอะไรไม่ดีกับอาชูที่นั่นเลยล่ะค่ะแม่
สาธิต ขอบคุณนะที่ช่วยเรา ขอบคุณ ไม่ลุง ผมทำไปตามหน้าที่ ขอตัวกลับก่อนนะครับ ผมลาเลยนะครับ
แม่ หนูไปที่บ้านมานะ หนูโกหกแม่ แต่แม่หนูมีคำถาม สิ่งที่คาใจ ที่หนูอยากจะได้คำตอบนะคะ มันสำคัญมาก แม่คะ แม่ ตอนที่มานาบเซ็นเอกสารหย่าพวกนั้น หนูเห็นลายเซ็นและหนู ไม่อยากจะเชื่อเลย หนูเลย ไปที่โรงรถเขาเมื่อเช้านี้ และเขาขอให้หนูไปที่บ้านเขา หนูคิดว่า ไม่แน่มานาบอยากจะคุยกับหนู ในเรื่องส่วนตัว เขาอาจอยากจะ ถามหนู ตอนนั้น ในใจหนูมีความหวังขึ้นมา ไม่แน่ทุกอย่าง จะผ่าน ไปได้ด้วยดี แต่แม่รู้ไหม มันเกิดอะไรขึ้นกับหนู มานาไม่อยู่และแม่เขาก็เข้ามา และเธอแม่เขา เธอพูดเรื่องร้ายๆ ใส่หนูกับสาธิตต่อหน้าทุกคนในชุมชน โดยการทำลายหนู และฉีกหน้าหนูเธอจะให้หนูได้เซ็นใบหย่าให้ได้เลยนะคะ แม่คะแม่ของมานาบเอาแต่พูดเรื่องแย่ๆกับหนู แต่แม่มานาบไม่พูดอะไรเลยไม่ปกป้องหนู การที่มองไปที่หน้ามานาบ หนูรู้สึกว่า เขาเห็นด้วยกับสิ่งที่แม่เขาพูด เขาเชื่อในเรื่องพวกนั้น และหนูก็เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรา หมดหวังที่จะกลับมา ทุกอย่าง ทุกอย่างมันจบลงแล้วค่ะแม่ หนูก็เลยเซ็นเอกสารหย่านั่นหนูเซ็นมันแล้ว แม่ หนูไม่อยากจะให้เรื่องมันวุ่นวายไปมากกว่านี้ หนูจะไม่กลับหันหลังไปหามานาฟอีกแล้ว แม่อยากจะให้หนู มีอะไรในชีวิต ที่ดีๆใช่ไหมล่ะคะ หนูควรจะ ไขว่คว้าสิ่งดีๆเพื่อตัวเองใช่ไหมคะแม่ หนูจะทำแบบนั้น หนูจะทำเพื่อตัวเอง และหนูจะอยู่เพื่อตัวเอง